สังเกตให้ดีก่อนนำไปจ่ายค่าไฟ เหรียญ 50 สตางค์เก่าๆ แบบนี้ดูดีๆ นะครับ อาจเจอเหรียญ 50 สตางค์ปีที่ผมตามหาในคลิปนี้ก็ได้ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารและความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านครับ ก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับ channel ที่เป็นทางเลือกของทุกท่านอย่างแท้จริงนะครับ FC ครับ คลิปนี้ผมจะนำพา FC มาทำความรู้จักกับเหรียญสตางค์นะครับ ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งเหรียญ 50 สตางค์และเหรียญ 25 สตางค์นะครับปะปนกันอยู่ โดยนะครับในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ 50 สตางค์เท่านั้นนะครับ FC ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังข่าวสารและความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ เหรียญ 50 สตางค์ที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลายท่านนะครับได้รู้จักแล้วนะครับ แต่อีกบางส่วนและก็เป็น FC ใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเหรียญ 50 สตางค์ปีนี้นะครับ นักสะสมนะครับที่เป็นคนสะสมและก็พ่อค้าแม่ขายนะครับในกลุ่มต่างนะครับ พากันต้องการเหรียญปีพศนี้เพื่อไปทำการสะสมนะครับ นั่นก็คือนะครับเหรียญ 50 สตางค์ปีพศ 2530 แบบนี้ครับนี่ครับ สังเกตง่ายๆครับ ดูแค่ปีพศอย่างเดียวครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ดูที่ปีพศอย่างเดียวเท่านั้น หากเหรียญ 50 สตางค์นะครับที่ท่านมีเป็นปีพศ 2530 แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับ คือนะครับขั้นต่ำนะครับ ถ้าผ่านใช้ก็ 18,000 บาทนะครับ สตาร์ทให้เลยครับ 18,000 บาทครับ รับรองว่าราคาที่ผมให้นะครับ พอใจอย่างแน่นอนนะครับ 18,000 บาท แต่ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกับเหรียญนี้ครับ ก็ปรับราคาขึ้นให้ได้ครับผม ตามความสวยของเหรียญนะครับ ก็คือนะครับเหรียญ 50 สตางค์ปี 2530 นั่นเองนะครับ ที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ใครมีนะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะผมจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับผมเหรียญนี้นะครับ UNC นะครับพอดีผมถ่ายในห้องที่ไม่ได้เปิดไฟนะครับ เลยไม่ได้สะท้อนแสงนี่แหละครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับบล็อกนี้จะเป็นบล็อกแผงครับ เนื่องจากว่านะครับเหรียญนี้นะครับไม่ได้มีนะครับขีด 2 เส้นนะครับ ใต้คำว่าเลข 50 สตางค์นะครับ และเป็นเหรียญที่ผิวนะครับใสๆออกนะครับ ออกเงาๆครับออกเงาๆนะครับ จะว่าคล้ำก็ไม่ใช่นะครับผมนะครับ ถ้าเปิดไฟนะครับอยู่ในแสงนะครับ สะท้อนแสงวิบวับครับสวยงามมากนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมได้มานะครับ จากนักสะสมที่อยู่ในนะครับ ในกลุ่มนะครับ เป็นพ่อค้านี่แหละนะครับ ซื้อขายเหรียญอยู่นะครับ เป็นเหรียญแท้เหรียญจริงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครมีนะครับ 50 สตางค์ปี 2530 เท่านั้นนะครับ รับปี 2530 เท่านั้นนะครับ ปีอื่นไม่รับครับผม ปี 31 32 ไม่รับครับ ไม่เอาครับผมนะครับ ขอแค่เป็นปี 2530 ในเหรียญ 50 สตางค์เท่านั้นครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ